สวัสดีพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านทางช่องทาง YouTube หนึ่งเจริญซาวด์ทุกท่านนะครับ วันนี้ นะครับในส่วนของ ตู้นะครับ 15 นิ้วขายหมดแล้วนะครับ เหลือเป็นเพียงดอกนะครับ ตัวนี้เป็นดอก 15 นะครับหนึ่งเจริญซาวด์บ้านหนองหญ้าลังกา อำเภอเมืองชัยภูมินะครับ มีโอบอ้อมนะครับไว้3ไว้4ตัวนี้ดอกละ15 นิ้วนะครับ ดอกใหม่กิ๊กนะครับ ถ้าไม่มีตะกั่วนะครับ บัตรกีนะครับ ถือว่าดอกใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ 590 บาทนะครับ ดอกละ นะครับ มี 1 คู่ แล้วก็โอบอ้อม 4804 นะครับ ไว้ 4 นะครับ ดอกเดิมๆ 1 ดอก ตัวนี้ 650 นะครับ ตัวนี้ ไว้ 4 ส่วนตัวนี้ ดอกซ่อมนะครับคิดให้ 400 นะครับ ไว้ 4 เหมือนกัน ใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้ดอกขาดนะครับโอบอ้อม 15 นิ้วเหมือนกัน ดอกขาดดอกละ 250 พอนะครับ ตัวนี้ ไว้ 3 นะครับ ที่ 500 วัตต์นะครับ ดอกละ490 แล้วกันนะครับ ดอกนี้นะครับ แล้วก็ในรุ่นของ MP 2,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้ สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้คิดให้ดอกละ 450 รวมส่ง นี่นะครับที่บอกว่าดอกเหมือนใหม่จริงนะครับ เหมือนใหม่ๆเลย สวยทุกดอกนะครับ แล้วก็ในส่วนของนี่ครับ PCM นะครับที่ รีวิวก่อนหน้านี้นะครับ ดอกสวยๆนะครับ ดอกละ 1,500 นะครับ สวยทุกดอก PCM 18 นิ้วโครงปั๊ม หน้าดอกนะครับ งามๆเงาๆประมาณนี้นะครับ ตู้ 15 ก็ยังอยู่นะครับ มอนิเตอร์ นะครับ ฝากดอกลำโพงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สนใจนะครับ เบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับ 0890469860 นะครับ ทักไลน์หรือโทรมา ก็ได้นะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์กดติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านนะครับ มีประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ